แล้วทำไมถึงเอาผ้าขนหนูกองไว้อย่างนั้นล่ะลูก แล้วนี่อะไรเนี่ยเอาขนมมากินในห้องนอนเต็มไปหมดเลยอ่ะ แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ายัดยัดยัดของไว้ในตู้อย่างนี้ กลับไปทำการบ้านและท่องศัพท์ภาษาอังกฤษด้วย ตามใจ ปิดเทอมแล้วไปอยู่กับคุณตาเลยนะ
ทำไมมีสายระยงระยางเต็มตัวแม่เลยอะครับ
แล้วแม่จะเชื่อได้ยังไง ว่าเราจะทำอย่างที่เราพูดจริงๆ ฮะ เดี๋ยวเราก็เล่นเกม เดี๋ยวเราก็เปิดทีวีดู
เนี่ยเสื้อตัวเนี้ยผมตั้งใจรีดให้แม่ครับ ต้องให้ผมกราบเท้าตาก่อนนอนทุกคืนนะครับ
เอางั้นเหรอหลาน
แล้วแม่ของเธอเนี่ยเขาไม่สอนเธอหรอกเหรอ
คือ แม่ครับผมขอกอดแม่ก่อนนอนอีกทีนะครับ
พรุ่งนี้เราไปอยู่บ้านตากันนะ
แล้วผมต้องทำยังไงบ้างครับ
เราก็ทำตามที่แม่สั่งเอาไว้กันแล้วกันนะ
และเนี่ยดูห้องของเราสิครับ ผลงานของผมเองแม่ ผมตั้งใจทำนะครับแม่ไม่ใช่สักแต่ทำอย่างที่แม่เคยบ่นให้ผมนะครับ
แล้วแบบนี้ทำไมเธอถึงสนใจที่จะทำขึ้นมาล่ะ
คือผมอยากจะเซอร์ไพรส์แม่ก่อนแม่จะกลับมาบ้านครับ